สวัสดีครับ ผม Takoda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกม Last Day on Earth นะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้ววันนี้ เราจะมาเปิดกล่องเย่ เอา พอจะเปิดแล้วเป็นอย่างนี้เหรอ เอากล่องออกมาก่อนนะครับ โอเค เปิดกันเลย โอ้มีด โอ้โหมีด โอ้โห ปืนมั่งดิ ปืนมั่งดิ โอ้โห ปืนก็ยังดี โอ้เหมือนกันปะโถ ปืนเอ็ม ปืนเอ็ม เอาปืนเอ็มอ่ะ ลูกซอง ลูกซอง โอ้ย ปืนเอ็ม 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 ปืนลูกซอง ปืนเอ็ม ปะโถ โอเค ก็ยังดีนะครับ ยังไม่หมด ยังไม่หมด ขอเก็บก่อน เอาปืนขึ้นบนดีกว่า เก็บทั้งหมด เอา ตอนเก็บเราน่าจะเลือกเหรอ เพราะผมไม่เคยเก็บแบบทีเดียวหมดไง ผมก็เลยเอามาลองปะโถ เหลือ5กล่องสุดท้าย โอ้ โอ้โห ดี ดีไหม ได้มา2อันก็โอเค ผมจะได้เก็บไว้นะครับ เก็บไว้ผมว่า ผมจะเอาไปทำอะไรมัน คิดอยู่ในหัวสมองนี่ คือบ้าน ไอ้โรงพักดิไม่ใช่บ้าน ไอ้โรงพักอ่ะ นั่นแหละ ผมว่าอยากจะเล่นนะ แต่แบบ มันเล่นไม่ได้ เล่นต้องใช้ปืนเยอะ กว่าคนทั่วไปอ่ะ โอเค เอา โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบเกมนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ